ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก โดยเราจะเจาะลึกถึงรายละเอียดความสามารถและบทเรียนที่กองทัพไทยสามารถนำมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับยานรบลำเลียงพลที่มีชื่อเสียงระดับโลก และยังคงถูกพัฒนาต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันในปี 2026 นั่นก็คือ Marder 1A3 รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถึงแม้ว่า Marder จะเป็นรถรบที่เริ่มใช้งานมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน แต่การอัปเกรดครั้งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า แพลตฟอร์มเก่าๆหากพัฒนาอย่างถูกวิธีก็ยังคงมีคุณค่าและทันสมัยในสมรภูมิปัจจุบันได้ Marder มีประวัติการใช้งานยาวนานตั้งแต่ปลายยุค 1960 ในกองทัพเยอรมันแต่ในปี 2026 นี้ Marder 1A3 ได้ถูกอัปเกรดใหม่ให้เข้ากับการรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโดรนขีปนาวุธนำวิถีหรืออาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ การอัปเกรดครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเสริมเกราะ แต่เป็นการปรับปรุงทุกด้านทั้งการป้องกันการยิงสนับสนุนการเคลื่อนที่และระบบดิจิทัลภายใน เริ่มจากเรื่องการป้องกันยุทโธปกรณ์ สมัยนี้ต้องรับมือกับกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถัง Marder 1A3 รุ่นใหม่จึงถูกติดตั้งเกราะเสริมแบบ modular ที่สามารถต้านทานกระสุนขนาดใหญ่และ RPG ได้ดียิ่งขึ้นด้านข้าง และด้านหน้าเสริมเกราะชั้นพิเศษเพื่อเพิ่มความอยู่รอดของพลทหารภายใน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกัน NBC หรือระบบป้องกันภัยจากนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญในยุคที่ภัยคุกคามไม่จำกัดแค่กระสุนและระเบิด ด้านอาวุธ Marder 1A3 ยังคงใช้ปืนอัตโนมัติเรนเมทอลขนาด 20 มิลลิเมตร ที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง แต่ถูกอัปเกรดด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลและกล้องตรวจจับความร้อนทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ปืนกลร่วมถูกติดตั้งเพื่อการป้องกันรอบทิศทาง และในบางรุ่นยังสามารถติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อีกด้วย ดังนั้น Marder ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถลำเลียงพล แต่ยังเป็นอาวุธสนับสนุนกองกำลังรบที่สามารถรับมือกับศัตรูได้หลายประเภท ในด้านการเคลื่อนที่ Marder 1A3 ได้รับการปรับปรุงเครื่องยนต์ดีเซล MTU ที่มีกำลังมากกว่า 600 แรงม้าสามารถวิ่งบนถนนได้ถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถลุยผ่านพื้นที่ขรุขระ ป่าเขาหรือโคลนได้สบายระบบช่วงล่าง ก็ได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อให้มั่นคงและนุ่มนวลขึ้น เหมาะกับภารกิจที่ต้องเดินทางไกล ซึ่งตรงนี้ถือเป็นสิ่งที่กองทัพไทยควรให้ความสนใจ เนื่องจากภูมิประเทศไทยมีความหลากหลาย ทั้งป่าภูเขาและพื้นที่ชายแดนที่ซับซ้อน ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน ระบบสื่อสารเป็นแบบดิจิทัลทำให้สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้ทันสมัยยิ่งขึ้นพลขับมีแผงควบคุมที่ใช้งานง่ายและทันสมัย พลยิงและผู้บังคับการมีระบบตรวจจับภาพความร้อนและกล้องกลางคืนที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้ทำให้ Marder 1A3 กลายเป็นยานรบอัจฉริยะที่สามารถทำงานร่วมกับกองกำลังอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ Marder 1A3 รุ่นปี 2026 ยังคงมีความสำคัญคือมันเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถรบรุ่นใหม่ๆอย่าง Puma หรือ Lynx KF41 ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงแต่ราคามหาศาล หลายประเทศทั่วโลกยังคงต้องการยานรบที่พิสูจน์แล้วว่าทนทาน และสามารถอัปเกรดได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล Marder จึงยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ สำหรับผู้ชมชาวไทยนี่เป็นสิ่งที่น่าคิดเพราะกองทัพไทยเองก็กำลังปรับปรุงยุทโธปกรณ์อยู่ตลอดเวลา การซื้อรถใหม่ที่มีราคาแพงอาจไม่ใช่คำตอบเสมอไป บทเรียนจาก Marder แสดงให้เห็นว่าการอัปเกรดสิ่งที่มีอยู่แล้วก็สามารถทำให้กองทัพยังคงทันสมัยและมีศักยภาพสูงได้ Marder 1A3 สามารถบรรทุกทหารราบได้ 6 นายพร้อมลูกเรืออีก 3 คนคือพลขับพลยิงและผู้บังคับการภายในห้องโดยสารมีการออกแบบใหม่ให้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น เมื่อถึงเวลาลงจากรถทหารสามารถออกทางด้านหลังได้รวดเร็วทำให้เหมาะกับการสู้รบในพื้นที่ที่มีแรงกดดันสูง ในโลกที่เต็มไปด้วยโดรนระบบอิเล็กทรอนิกส์และสงครามไซเบอร์หลายคนอาจมองว่ารถรบหุ้มเกราะกำลังหมดความสำคัญ แต่ความจริงคือการยึดพื้นที่และการปกป้องพรมแดนยังคงต้องอาศัยกำลังรบภาคพื้นดิน ยานรบอย่าง Marder 1A3 ยังคงมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนทหารราบ เมื่อมองไปข้างหน้า Marder 1A3 อาจไม่ใช่รถรบที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่คุณค่าของมันอยู่ที่ความทนทาน ราคาเหมาะสมและการที่มันถูกพิสูจน์มาแล้วในสนามรบสำหรับกองทัพไทย การเรียนรู้จากแนวทางนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะช่วยให้เราเข้าใจว่าควรลงทุนในอะไรใหม่ และควรอัปเกรดสิ่งที่มีอยู่ต่อไปอย่างไร สรุปแล้ว Marder 1A3 รุ่นใหม่ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานรบหุ้มเกราะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของแนวคิดการพัฒนาและการปรับตัวอย่างชาญฉลาด กองทัพไทยสามารถนำแนวคิดนี้มาใช้เป็นแรงบันดาลใจได้ ทั้งในการเลือกซื้อยุทโธปกรณ์ใหม่ และในการพัฒนาของที่มีอยู่แล้วให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับ Thai War Machines ตลอดการวิเคราะห์ในวันนี้ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามจากทั่วโลก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยว่าคุณคิดว่ากองทัพไทยควรเลือกแนวทางแบบ Marder 1A3 หรือควรลงทุนไปที่เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า